ชุมเห็ดเทศ หรือว่าชุมเห็ดใหญ่ เป็นไม้พุ่มเตี้ย มาเกิดฮิมทาง กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีชุมเห็ดเทศมาฝากครับผม รสยา รสเบื่อเอียน ใส่ใบสด ตำร่วมกับเหง้าข่าแก่ ข้าวสาร ตำผสมเหล้าโรง ขูดกลากเกลื้อนให้แดง ใส่ทาวันคืนเดือนดับ วันละครั้ง หายดีนักแล ใส่ใบ ตาก คั่ว ใส่ชงเป็นชาดื่ม แก้อาการท้องผูก ใส่ใบ ตำพอก ช่วยรักษาแผลผุพอง ฝี ฝีหนอง ช่วยเร่งหัวฝีให้แตกเร็วครับผม ใส่ใบ ทำเป็นชาชงดื่ม แก้อาการนอนบ่หลับ เฮ็ดให้หลับลึกหลับสบายครับผม ใส่ใบ ต้มดื่ม ใส่เป็นยาถ่าย ใส่แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ใบ ดอก ช่วยขับเสมหะแก้หลอดลมอักเสบครับผม ช่วยรักษาโรคหืดครับผม เมล็ด ใส่ต้มดื่ม ช่วยขับพยาธิทั้งปวง แก้ซางตานขโมย แก้ท้องขึ้นท้องเฟ้อครับผม เมล็ด แก้อาการนอนบ่หลับ ใส่ฝัก ต้มดื่ม เป็นยาระบาย ช่วยขับพยาธิตัวตืด พยาธิไส้เดือนครับผม ต้น และราก ต้มดื่มแก้กระษัยเส้น แก้ท้องผูก ช่วยในการบำรุงหัวใจครับผม สำหรับกระผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องเฮาช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผม สำหรับมื้อนี้กระผมพ่อโยบ้านคำบงก็คงขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม